จะอยากหรือจะหิว
วันนี้ครับอยู่ที่บ้านแห่งความสุขของน้องตุ๊กครับน้องตุ๊กเนี่ยมีบ้านแห่งความสุขเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีความสุขแบบเขาแต่บางครั้งเนี่ยความสุขแบบนี้ ถ้าคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนกำลังสร้างสถานะด้วยวัยที่สามสิบกว่าๆจะเข้าสี่สิบเนี่ย บางคน ก็บอกว่า มันจะมีความมั่นคงยังไง สิ่งนี้แหละครับผมเลยพา มาตั้งถิ่นฐานเพื่อจะเรียนรู้เรื่องชีวิตจริง ของนายคนหนึ่ง ที่เชื่อว่า ชีวิตเนี่ยในวัยหนุ่มหรือว่าวัยเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่เนี่ย เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันจะมีความสุขครับ น้องตุ๊
ครับ
สวัสดีครับวันนี้จะไปไหน
อ๋อไปปลูกต้นไม้
ไปปลูกต้นไม้
ถ่ายมันจะแบบไปตั้งตัวเลย
นี่คือบ้านของตุ๊นะครับ บ้านของตุ๊ ที่เป็นชายโสด ชายที่ไม่มีครอบครัว
มีมีพ่อแม่อยู่
บางคนเขา บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะจะโสดเป็นเกย์หรือเปล่าไม่ทราบแต่สิ่งนั้น เราไม่รู้แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเขามีครอบครัว เขาหนึ่งคน เลี้ยง กี่ครอบครัวได้
อ่าตอนนี้ก็เลี้ยงแค่ญาติพี่น้องนะครับ
อืม
แต่ว่าก็มีโปรเจกต์ว่าคนหนึ่งคนจะเลี้ยงสิบครอบครัวได้ต้องทำยังไง
อืม นี่แหละครับคือความสุขที่เราจะพาไปค้นหาไป
เตาอันนี้ดีไม่รู้ว่าที่นู่นมีหรือเปล่าเรียกเตาไฟเสีย
อ๋อ สองตัวครับไก่ จะได้กินแล้วครับ
จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยม
ปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองกินเองทำเองแจกเอง
กิโลเท่าไหร่นะ
อ่าขายกิโลเจ็ดสิบครับปกติก็ขายแปดสิบ แต่ถ้าไม่แพ็คก็อีกราคานึงนะฮะ
อ๋ออันนี้คือต้นแปลกเหมือนกัน
ลำไยคิดตั้น
มันเป็นยังไงลำไยคิดตั้นนี่
ตรงนี้ขายกันต้นละร้อยห้าสิบ อ่า กลิ่นเหมือนทุเรียน
เออ
รสชาติเหมือนเงาะ เนื้อเหมือนลิ้นจี่ หวานเหมือนลำไยคือ ห้ารสชาติในหนึ่งเดียวเป็น เป็นผลไม้ของฟิลิปปินส์มีแต่ไอ เมื่อก่อนก็มีแต่ราชาเท่านั้นที่ได้กิน เป็นผลไม้พระราชา
ต้นไม้แปลก
ถามว่าแปลกไหมก็มีมาภาคใต้นานแล้วนะก็เพิ่ง
อืม
เพิ่งจะมานี้กันแล้วมันเก็บได้นานด้วย
อืม
ลูกมันจะคล้ายๆมะกอกอะครับลูกใหญ่ๆ
อืมนี่ลำไยคริสตัลครับ
สี จะมีหลายพันธุ์ครับสีเขียวสีม่วง ลูกแบบเท่าไข่ไก่ แต่ก็เราก็เลี้ยงเขาไว้อันนี้ก็ทำ ทำตอไว้ปลูกเองสักไร่ไป
อันนี้คือ
อ่าน้อยหนาพื้นบ้านครับแล้วเราก็แค่ซื้อต้นพันธุ์เข้ามาสักสองสามต้นก็จะเปลี่ยนเป็นพวกเนเวอร์พวก เพชรปากช่องเขียวเกษตรอะไรอย่างเงี้ย เราอยากได้พันธุ์อะไรเราก็ซื้อยอด
อืม อันไหนที่มันหายไปเราก็จะเอามาปลูก
ใช่อันนี้ก็แม่ค้าแม่ค้าก็เตรียมเตรียมที่จะทับกิ่งแล้วเพราะครบปีแล้ว มันอยู่ในกระบะนู่นก็ยังทำไม่ทัน
อืม อืม
อันนี้ก็อันนี้ก็เตรียม เตรียมมาออกแดด
แค่ขายต้นพันธุ์เนี่ย ก็ ทำให้เราอยู่ได้แล้วครับ ค่อยๆทำค่อยๆผลิต ไม่ใช่ว่า อยากทำแล้วทำเลยเนี่ย มันทำได้เลยไหมครับ
มันต้องค่อยๆศึกษาครับเพราะทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่เราก็เรียนรู้ปัญหาแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆช่วงอากาศช่วงฤดู
อืม
มันก็ต่างกัน อย่างเปลี่ยนยอดฤดูหนาวจะติดดีกว่าฝนก็จะมีเชื้อราปัญหามันต่างกันนะครับ
อืม
มันมันต้องลองทำเพราะผมก็ไม่มีอะไรตายตัวเลย
อืม
เพราะใช่ว่าจะสำเร็จนะมันก็ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นยอดพันธุ์อันนี้บูเจ็ต เราก็ต้องศึกษาอีกครับว่าเออปลูกในพื้นที่ไหนมันจะได้ดีบูเจ็ตบคาเนีย พิงค์ อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ว่าประกาศขายเพราะไม่พอขายละก็ รอปลูกเองเอายอดพันธุ์ก่อนเพราะ
สำหรับผู้ที่ชอบต้นไม้ครับ ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ย จะรู้ครับว่าเขากำลังทำอะไร สำหรับผู้ที่ไม่ชอบต้นไม้ ก็จะไม่สนใจครับ แต่สำหรับผู้ที่จะเดินเส้นทางนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าต้องมาเรียนรู้เองถึงจะรู้ว่า เขาทำอะไร
ปลูกเตรียมไว้แล้วก้าน
จุดเริ่มต้นของตุ๊จริงๆเนี่ยเริ่มต้นจากไง ใครที่อยากจะก้าวมาเดินเส้นทางนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นสร้างจากจุดไหนครับ
อ่าจุดเริ่มต้นเลยก็คือตรงนี้มันเป็นคอกวัวเก่าที่มานอนอยู่แล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็มาปลูกผัก ต่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม
ก็เผาถ่าน คือเริ่มต้นจากทำกินนั่นแหละปลูกชะอมรอบสระปลูกผักหวานปลูกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆละผักหวานก็เริ่มใกล้จะได้เก็บแล้วนี่ก็เริ่มลง เริ่มลงไม้ผล แล้วก็ไม้เมืองนอกไม้แปลก
อืม
เพราะว่าตอนนี้คือได้น้ำละน้ำที่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการเริ่มต้น
อืม
ตอนนี้ผมพร้อมเรื่องน้ำละ
คือที่ตุ๊บอกเนี่ยจุดเริ่มต้นของเราจริงๆครับ ในการสร้างวิถีชีวิต แบบเกษตรหรือว่าและแบบพึ่งพาตัวเองนี่แหละ จุดเริ่มต้น ของสถานที่ที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือน้ำครับ การที่จะได้น้ำขุดเลยตามใจเราอยากขุดแบบไหน
ก็ขุดตามลักษณะของพื้นที่แล้วก็คำนวณว่าเราจะใช้น้ำเท่าไหร่
อืม
เพราะในปีปีนึงน้ำจะระเหยวันละหนึ่งเซนอยู่ละ เราคิดว่าเราจะใช้น้ำเท่าไหร่แล้วก็จะทำยังไงให้น้ำระเหยน้อยที่สุด
อืม
ก็อาจจะมีพืชพืชที่คุมหน้าน้ำ แล้วก็ ต้นไม้ที่ซับน้ำแล้วก็ต้องไปดูสระใหญ่ครับเพราะมันไม้กำลังเริ่มจะโต
อืม
มันก็จะซับได้
อืม เริ่มต้นที่น้ำครับ สำหรับคนรุ่นใหม่
เพราะแต่ก่อนนี้เป็นที่นาหมดเลย
อยากจะทำแบบนี้ครับตู้ว่าคนรุ่นใหม่ว่าเอ๊ะทำแบบนี้จะหาจุดเริ่มต้นยังไง
ทำนา
บางคนก็ล้มเหลวไปแล้ว ใน ในการมาทำตามแฟชั่นที่กำลังฮิตฮิตกันอยู่ในนี้
ก็ต้องวางแผนนะครับอย่างผมนี่ก็คือมันมีพืชระยะยาวระยะสั้นอย่างเงี้ยเราสามารถ อย่างพริกอย่างเงี้ย พริกมะเขือ พริกมะเขือ พวกรถบ่อตะขบอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไม้ล้อมไม้ล้อมในอนาคตคือที่จะล้อมขายเป็นพวก silver oak เป็นไม้นอก เพราะร้านจัดสวนอะไรเขาต้องการเยอะ คือมันไม่ได้ดูแลอะไรมากอะธรรมชาติดูแลเองเพราะว่าผมใช้หลักที่ น้ำซับครับตรงนี้เพราะว่าสระอีกลูกนึงจะอยู่ข้างบนสูงกว่า เราแทบจะไม่ลดน้ำเลยเพราะว่ามันจะซึมลงมาใต้ไม้ใหญ่ก็คือสามารถดูดดูดน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องลด แต่ถ้าไม้เล็กรากเขาตื้นเราก็ช่วยเขาบ้างในระยะแรกพวกมะเขือ
ก็คือหลักการแบบนี้ครับในความคิดแบบนี้เนี่ย ก็คือต้องศึกษาด้วยตัวเองครับบางคนอาจจะดูผ่านหลายๆคลิปหลายๆยูทูบเบอร์ที่นำเสนอว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ละบริบทของพื้นที่แตกต่างกัน
ใช่ครับแล้วก็พืชแต่ละอย่างเหมาะ เหมาะไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่ผมเตรียมไว้จะเปลี่ยนยอดพันธุ์ อ่าทำไมถึงปลูกสามต้นอ่าต้นนี้เป็นต้นหลักต้นนี้เป็นเสริมรากให้เขาโตโตได้ดีกว่านี้ มันก็จะเป็นร่มไม้แล้วก็ไม้พวกนี้ก็ช่วยบังลมครับเพราะว่าเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนพอสูงขึ้นมาลมตรงนี้มันเป็นช่องลม แล้วก็บังลมตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นร่มที่เราอยู่ได้ อย่างชะอมเนี่ย
อันนี้คือพื้นที่
ตะไคร้
ที่น้องตุ๊กครับ ใช้การจัดการแบบใหม่ในความคิดแบบใหม่ สี่ปีที่ผ่านมา บอกว่าถอดใจท้อถอยกับแนวคิดแบบนี้ไหม
เอ่อไม่ครับเพราะเราชัดเจนมันติดที่แรกความรู้สึก คือเราไม่ได้บอกว่าเราต้องทำสำเร็จแต่ว่าทำแล้วมันมีความสุขผมก็เลยคิดว่าเออความสุขมันก็เท่ากับความสำเร็จ เพราะทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็อยู่อยู่กับมันโดยไม่ได้ฝืนไม่มีภาวะฝืนน่ะก็คือ ไม่ได้ดูเวลาว่ามันต้องกี่โมงแล้วอย่างเงี้ย ก็คือสามารถอยู่ อยู่เรื่อยๆอยู่แบบชิวๆคือไม่ต้องไปฟิกว่า อ่าต้องเวลานั้นต้องเวลานี้ มันเป็นอิสรภาพมากกว่าครับ
แนวความคิดมันขัดต่อระบบทุนนิยมที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ ว่าการทำอย่างนี้จะทำให้ระบบทุนนิยมคนที่สะสมเงินเป็นตัวตั้งแล้วไปซื้อความสุขเนี่ย มันจะผิดเพี้ยนไปไหม
เอ่อผมมองว่ามันเป็นความมั่นคงกันคนละแบบดีกว่าอันนั้นมันมั่นคงทางวัตถุก็คือทางด้านเศรษฐกิจ แต่อันนี้มันจะเข้าปรัชญาที่ในหลวงเคยบอกว่า อยู่เย็นเป็นสุข ในสมัยก่อน มีสุขภาพร่างกายที่ดี กำลังใจที่ดีก็ถือว่ามีความสุขแต่ในสมัยสังคมนิยมเขาจะใช้คำว่ามั่งมีสีสุข คือคุณต้องมีก่อนแล้วค่อยมีความสุข ก็อยู่ที่เราเลือกอะครับจริงๆพอกับสิ่งไหนก็มีความสุขสิ่งนั้นแหละความสุขมันมันอยู่รอบตัว
นั่นแหละครับ คุณจะเลือกเอาทุนนิยมเป็นความสุข หรือคุณจะเอา สังคมนิยมความเป็นแบบเกษตรพอเพียงนั้นเป็นความสุขครับ อันนี้คือระบบน้ำวางเองหมดเลย
อ่าอันนี้เป็นน้ำที่ธรรมชาติครับในช่วงที่มันน้ำหลากหรือว่าช่วงที่ใช้เคมีเราก็ไม่เอาเข้าต้องเป็นช่วงที่ เขาหยุดใช้หรือว่ามันพักจากสองสามเดือนไปก่อนถึงจะเก็บ
พื้นที่ทั้งหมดที่เรามองเห็น กี่ไร่ครับ
อ่าด้วยส่วนตัวมีประมาณเจ็ดแปดไร่แต่นอกนั้นก็เป็นของของของพ่อแม่แล้วก็ไอ้ของญาติกัน ของพี่น้องแต่ว่าไม่มีใครมาทำก็ดูแลก็จะเป็นพื้นที่โซนป่า
ทั้งหมดนี้ มันเป็นอดีตที่เคยถูกสร้างไว้แล้วครับ และทั้งหมดนี้เป็นปัจจุบันที่กำลังก่อร่าง สร้างขึ้นมาใหม่ครับ แนวคิดแบบนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นแนวคิดที่ ขัด กับความเป็นจริงของโลกการแข่งขันในยุคนี้ครับ แต่บางจริง ความจริงบางอย่างเนี่ย โลกการแข่งขันนั้น เมื่อมันแข่งขันแพ้ บางคนก็ถอดใจในโลกของการแข่งขันที่เรียกว่าแข่งขันกันหาเงินแข่งขันกันรวยแข่งขันกันมีแข่งขันกันซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีๆหรูๆเพื่อที่จะอวดบารมีกัน อันนั้น ในยุคของการแข่งขันอย่างนี้ มันก็สามารถ บ่งบอกถึงความสุขของการแข่งขันยังไง
มันเหมือน มันเหมือนการวิ่งไงครับเข้าเส้นชัย พอคุณถึงเส้นชัยอ่ะมันจะมีความสุขแค่เสี้ยววินาที ที่คุณรู้สึก แต่ว่าระยะเวลาระยะ ทางที่วิ่งอ่ะ มันใช้เวลามากกว่าความสุขแค่เสี้ยววินาที ผมกำลังจะบอกว่าความสุขจริงๆมันอยู่ที่ระหว่างการเดินทางไม่ใช่การที่ได้มา มากกว่าครับ
อืมคุณเลือกเอาครับว่าคุณจะเอาความสุขที่เส้นชัยหรือคุณจะเอาความสุขระหว่างทางที่คุณกำลังวิ่งไปครับ นี่แหละครับคือความสุขของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องตุ๊กครับอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตของน้องตุ๊กกับสภาพพื้นที่ของเขาทำยังไงที่จะ เบ่งบานความสุขของตัวเองให้คนได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือความสุขที่แท้จริงของตัวเราครับ
อันนี้ผักหวานจะลงไปดูไหมผักหวาน
ไม่ต้องดูหรอกคือปลูกไว้หมดแล้ว
ปลูกหมดละอ่าผักหวานก็จะขึ้นเดี๋ยวเอาค่อยเอาชะอมออก
อืมนี่ผักหวาน
อันนี้เป็นพยุง
เอ้าเหรอ
พยุง
ใบมันเหมือนผักหวานเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยเดาผิด
ก็จะไม่ร้อนแน่นอน
อืม
เป็น
พอเข้าบ้านมาครับก็จะเป็นพื้นที่มะขามเก่าครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยมะขามก็กิโลสักสองร้อยก็
ร้อย
สองร้อยห้าสิบนู่นน่ะมะขามเนี่ยก็จะแพงแพงกว่าแพงกว่าทุเรียนอีกเนาะ พอถึงยุคหนึ่งครับ มะขามยุคฟุ่งเฟืองเนี่ย รุ่งเรืองของเขาเนี่ย ก็จบไปแล้ว
ครับ
ต่อไปก็ไม่รู้ว่าเป็นยุคอะไรตอนนี้ก็ยุคของทุเรียนเนาะทุเรียนกำลังเฟื่องฟู
ใช่
ก็ปลูกกันเต็มไปเสร็จแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะดีหรือไม่ดีเราไม่สามารถบอกได้ แต่โลกการแข่งขันมันก็เป็นอย่างนี้แหละเด้อ นี่คือมะขามครับ
อันนี้ไผ่ก็เริ่มปลูกไผ่แซมละ
ถ้ามองภาพมุมสูงที่คุณเห็นอยู่เนี่ยครับก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับน้องตุ๊ก
อ่า
รอบๆข้างเนี้ย
รอบๆข้างส่วนมากจะเป็นไร่ข้าวโพดแล้วก็เป็นเป็นพื้นที่สวนแต่ว่าเป็นเชิงเดี่ยวหมดแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็มีแก้วมังกรแต่ว่าปีนี้ก็เตรียมลงที่น้อยหนาละเพราะบ้านเราเขาไม่มีน้อยหนา ไม่มีน้อยหนาก็เลยจะลงอ่าเพชรเพชรปากช่องแล้วก็นี่ เป็นจะทำเป็นอินทรีย์ครับอย่างเงี้ยก็เจาะหลุมระหว่างแก้วมังกรเพราะพืชแต่ละอย่างมันอยู่ด้วยกันได้ อย่างเนี้ยอย่างแก้วมังกรกับพริกพริกนี่แทบไม่ได้ดูแลอะไรเนี่ยก็ปักปักเนี่ย ก็คือสามารถเพราะเราใส่ขี้ไก่ตรงนี้อยู่ได้ เป็น กำลังทำให้มันผสมผสานเพื่อพิสูจน์ว่า จริงๆมันปลูกได้หลายอย่างในพื้นที่เดียวกันคือมีดินก็เหมือนมี มีอันอะไรนะ
อัญมณี
อ่าอัญมณีอยู่ในมือละถ้ามีพื้นดินนะก็อยู่ที่เราวางแผนแล้วก็จัดการ
อันนี้คือต้นพริกนะครับก็ปลูกควบคู่ไปกับต้น
แก้วมังกร
แก้วมังกรครับเออไอเดียของเขาก็ อ่ะบางคนก็คิดไม่ออกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับว่าพืชมันก็สามารถอยู่ด้วยกัน ทุกชนิดแหละครับมันก็เบียดเสียดกันก็เหมือนอยู่ในป่าเนี่ยแหละ
ก็เหมือนคน
เหมือนคนก็เบียดเสียดกันเหมือนกันแหละ
คนทุกอาชีพ
ทุกสาขาอาชีพก็เบียดเสียดกัน
คน คนดีคนชั่วยังอยู่ด้วยกัน
คือ ตามยุคตามสมัยหนึ่งครับก็ อย่างน้องตุ๊กเนี่ยก็จะ เชื่อว่าเอ๊ะยางเห็นเขาปลูกเราลองปลูกดูสิพอปลูกไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ปฏิเสธปฏิเสธนะว่ายางไม่ดีครับแต่เราปลูกแล้วเนี่ยมันให้ร่มเงาที่ดีครับมันก็เลยเป็นผลพลอยได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมไม่ได้เลือกที่ว่าผมชอบ กรีดยางไงแต่ผมก็เอาเขาไว้เพื่อนี่แหละ เพื่อเป็นร่มเงาแล้วก็ปลูกพริกไทยปลูกอะไรใส่ครับ อันนี้จะเป็นโซนที่เอาไว้พักผ่อนไว้กลางตรงกลางเต็นท์แต่ว่ายังไม่ได้ปรับพื้นที่
อืม อืมเห็นไหมครับ
ร้อนๆน่ะเหมือนเข้ามาห้องแอร์ห้องแอร์
เราเข้ามาในห้องแอร์เลยครับ
ห้องแอร์ธรรมชาติ
ต้นไม้ที่มันขึ้นเร็วแล้วก็ให้ร่มเงาที่ดี แล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชต่างๆที่อยู่ใต้เขาได้เห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าพืชเชิงเดี่ยวไม่ดีพืชเชิงเดี่ยวแต่ละชนิดเอามาผสมพันธุ์กันหรือว่าเอามาปลูกรวมกันนั่นแหละ มันก็จะให้ร่มเงาที่ เป็นแบบนี้แหละครับ
ใช่ครับ ห้องแอร์
นี่คือห้องแอร์ ธรรมชาติครับ ตอนนี้ก็เวลาเนี่ยแดดตรงหัวเป๊ะพอดีก็คือเที่ยงนะครับ ก็คือเที่ยงเนี่ยเข้ามาในนี้เนี่ย ก็เห็นได้เลยว่า ได้ยินเสียงนกเสียงแมลง จิ้วจ้าวเสียงลมพัดฟิวฟิวอันนี้คือ อีก feel หนึ่งเด้อ
มัน
แน่นอนครับว่าสี่ปีสู่ความสำเร็จของน้องตุ๊ก คุณอย่ามาดูที่ความสำเร็จครับคุณต้องมาดูที่เส้นทางของเขาว่าที่เส้นทางของเขากว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนกว่าจะเดินขึ้นมาได้ขนาดนี้อันนี้น้องตุ๊กไม่ใช่บอกว่าเป็นผลสำเร็จหรือว่าจุดหมายปลายทางครับอันนี้คือเส้นทางของความสุข
ยัง ใช่ครับ
เมื่อมาเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ มันไม่ได้บอกว่าผมต้อง ปลูกอะโวคาโดโตแล้วได้ผลนั่นคือความสำเร็จจริงๆมันผมสำเร็จตั้งแต่เริ่มถ้าผมมีความสุขกับสิ่งที่ทำถ้าค้นหาตัวเองเจอว่าเราชอบอะไรแล้วก็อยู่กับ สิ่งที่เรารัก ผมว่าชีวิตทุกคน น่าจะแบบเขาเรียกว่าหาคำตอบให้ตัวเองเจอนะ
ถ้าเจอแล้วบอกเลยเด้อขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมเรื่องราว ของความสุขบนเส้นทางของคน ที่บอกว่าความสุข อยู่ในเส้นทางที่เราเลือกครับ นี่คือความสุขอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าของคุณก็คิดว่าเส้นทางของคุณคือความสุข ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมเรื่องราวชีวิตแบบ ความสุขบนวิถีเกษตรที่ตัวเองเลือกได้ครับ